สมิงขาวกับเจ้าสาวปีศาจ ณ ป่าดงดิบแห่งหนึ่ง ฝนฟ้าคะนอง เมฆฝนได้ปิดบังท้องฟ้าจนมืดมิด เมื่อพายุฝนซาลง สมิงขาวผู้หิวโหยจึงได้ออกล่าเหยื่อ มันกำลังกวาดสายตามองหาเหยื่อ ทันใดนั้นเอง ได้มีเสียงกรีดร้องของหญิงสาวดังขึ้นมา สมิงขาวจึงได้เดินตามเสียงนั้นไป มันเดินลัดเลาะตามป่าไปเรื่อยๆ และสอดสายตาหาเหยื่อไปตลอดทาง จนกระทั่งถึงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง มีสาวน้อยผู้หนึ่งนอนใต้ต้นไม้ แหมหลับสบายจริงนะแม่สาวน้อย มันได้เดินเข้าไปดูใกล้ๆร่างสาวผู้นั้น ปรากฏว่าหญิงสาวผู้นั้นได้รับบาดเจ็บและนอนหมดสติอยู่ เอ๊ะ เธอยังไม่ตายนี่ มันจึงได้พาสาวน้อยผู้นั้นกลับถ้ำของมันไปด้วย ไม่นานนักก็ได้ถึงถ้ำของมัน และมันก็ได้ลากสาวน้อยผู้นั้นเข้าถ้ำไปอย่างทุลักทุเล มันพาสาวน้อยผู้นั้นเข้าไปนอนในถ้ำ และได้เดินวนรอบๆสาวน้อย ราวกับว่ามันอยากจะกินสาวน้อยผู้นั้นให้เต็มอิ่ม สาวน้อยเริ่มรู้สึกตัว และได้ลืมตาสลึมสลือขึ้นมา พบว่ามีเสือกำลังเดินวนรอบๆตัวเองอยู่ สาวน้อยตกใจมาก ไม่กล้าแม้แต่ขยับตัว ได้แต่นอนแข็งทื่ออยู่อย่างนั้น สมิงขาวก็ยังเดินรอบๆสาวน้อยผู้นั้นอยู่ ทันใดนั้นเองฟ้าได้ผ่าลงมาอย่างรุนแรง ทำให้สาวน้อยผู้นั้นตกใจอย่างสุดขีด โผเข้ากอดสมิงขาวอย่างไม่รู้ตัว สมิงขาวก็ตกใจอยู่เหมือนกัน ไม่คิดว่าสาวน้อยจะกล้าทำแบบนี้ สาวน้อยรู้สึกอบอุ่นและเคลิ้มอยู่พักหนึ่ง รู้สึกตัวอีกทีก็ได้กอดสมิงขาวตัวนั้นเอาไว้แล้ว และคิดว่าถ้าหล่อนปล่อยมือ สมิงขาวตัวนั้นต้องกินหล่อนแน่ๆ เมื่อคิดได้เช่นนั้น สาวน้อยได้กอดคอสมิงขาวเอาไว้แน่น สมิงขาวรู้สึกอึดอัดและหายใจไม่ออก จึงได้พยายามสะบัดสาวผู้นั้นให้หลุดออกไป สมิงขาวผู้นั้นพยายามดิ้นและสะบัดหญิงสาวผู้นั้นออก แต่ยิ่งดิ้นเท่าไหร่ ยิ่งสะบัดเท่าไหร่ สาวน้อยผู้นั้นก็ยิ่งกอดคอเขาไว้แน่น และรัดคอเขาแน่นขึ้นไปอีก สมิงขาวผู้นั้นพยายามดิ้นพยายามสะบัดอย่างสุดกำลัง สาวน้อยก็ไม่ยอมปล่อยสักที จนกระทั่งสมิงขาวหมดแรงและรู้สึกหายใจไม่ออก จึงหมอบลงและยอมแพ้ แล้วบอกว่า แม่สาวน้อย ปล่อยข้าเถิด ข้าไม่คิดจะกินเจ้าหรอก เมื่อสาวน้อยได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจ และอุทานว่า ฮะ เสือพูดได้ แล้ว อี พี หนึ่ง ก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี สอง สวัสดีครับ